โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Arm Epic Channel นะฮะ เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะหลังจากที่ปล่อยคลิปพี่ต้นไป จริงๆแล้วมันมีมันมีปัญหาเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยแหละ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะ แก้ไขกันอยู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ อุบัติเหตุเอ่ยทีมงานมีโควิดเอ่ยแล้วตอนนี้จริงๆคือพวกเราทำงานกันแค่สองคนนะครับ ก็เลยอาจจะมีปัญหาในการลงคลิปลงอะไรไปบ้าง แต่ผมก็ยังไม่หยุดนะ เราก็จะยังทำช่อง Arm Epic ตรงนี้ต่อไปนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคนนะที่อยากจะเป็นศิลปินแล้วก็หาแรงบันดาลใจอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจากใครก็ตามที่มันมาเผยแพร่ให้พวกคุณดูครับเรียกได้แบบเรียกได้ว่าเป็นแบบเออพี่ๆเพื่อนๆที่ผมรู้จักนั่นแหละที่แบบว่า เออเขาก็มีแนวคิดแนวทางที่เขาน่าสนใจที่จะ ถ่ายทอดที่จะแบ่งปันนะครับ ตรงนี้เราก็จะยังไม่หยุดนะยังทูซีทำต่อไป แต่ว่ายังไงก็อยากฝากทุกคนให้ติดตามช่องเราด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะ ส่วนไฮไลท์หลักของเราจริงๆวันนี้ก็คือนี่เลย จับรางวัล มันก็จะเป็นฉลากอยู่ในในนี้ มีผู้สนใจเข้ามาเล่นกับเราตั้งห้าชื่อ จริงๆมันอยากแจกทุกคนเลยแหละ แต่ว่าเออเรามีแค่ชิ้นเดียวนะครับ อยู่ไหนนะ อยู่นี่ อ่ะ เจอแล้วนี่นะครับ คือของรางวัลใน อี พี ของพี่ต้นตะบันนะครับ ที่เราจะเอามาจับฉลากกันนะฮะ เป็น art toy นะ ออกแบบแพ็กเกจแบบอ่ากวนๆนะสไตล์พี่ต้นนะครับ แกก็จะเป็นคนอย่างนี้แหละ เออ นี่นะฮะ อ่ะ จับเลยไหม หนึ่งชื่อเท่านั้นนะครับ หนึ่งชื่อเท่านั้น อันนี้ผมก็ให้น้องมีนนะครับ ช่วยตัดชื่อใส่ไว้ ซึ่งผมจะจำไม่ไม่ใช่เรียกว่าจำไม่ได้ จะไม่รู้เลยแหละ ผมจะไม่รู้เลยว่าไหนคือชื่อใครนะครับ สักอันหนึ่ง เออซึบได้แล้ว เชี่ยยาวชิบหาย <laughs> ภูทะเนศใช่ไหม นี่นะครับนี่เลย นี่จ้า อ่านี่นะครับ เดี๋ยวเราจะติดต่อไปนะครับผมว่าคุณเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าดูอยู่ก็แสดงตัวได้เลยนะครับ ก็จะได้รับนี่ไปเลย นี่ art toy ของพี่ต้นตะบัน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาที่ให้ไปด้วย <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากๆเลยนะที่แบบว่า เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับ ยังไงก็ยังจะมีอีกไม่ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะในส่วนของ Untitled นะครับแล้วก็รายการต่อไปเว้ยก็คือรายการ Toy Here ตอนนี้ถ่ายไปแล้วสอง อี พี นะครับอยู่ในช่วงของการ วางแผนตัดต่อกันอยู่นะก็หวังว่าทุกคนจะให้การติดตามแล้วก็สนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีนะครับต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรในส่วนของ อ่าเรียกว่านอกเรื่องของ Untitled บ้างอะไรเงี้ยคงจะมานั่งพูดคุยกันเล่นแทนนะครับส่วน วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ เออแล้วคลิปหน้าก็คงจะเป็นแบบพวกเออ เขาเรียกว่าไงนะห้าสิบคำถามเกี่ยวกับตัวฉันอะไรเงี้ยผมจะได้มาพูดคุยกับทุกคนว่าเออเราทำช่องนี้ไปทำไม แล้วก็ เราจะไปทางไหนต่อนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากฝากติดตามด้วยนะฝากแชร์ด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีจ้า